ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เดินทางเข้ามา รับฟังนิยายวายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินฟินครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับ เข้ามา รับฟังนิยายวายเรื่อง หัวใจเหมราช สำหรับวันนี้ปริยวิทย์นำเสนอเป็นบทที่หกนะครับ บทนี้มีชื่อว่า ตระกูลอาภาผุดผ่อง พาร์ทสองครับ ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกสนุกบทนี้นะครับ ฝากคุณผู้ฟังกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีนิยายวาย สนุกสนุกหลายเรื่องเลยที่อยู่ในช่องนี้นะครับ กดเข้าไปฟังกันให้เยอะๆนะครับ ยังมีเรื่องไหนที่ยังไม่ฟัง ยังไม่เคยฟัง กดเข้าไปฟังได้เลยครับ โปรดติดตามรับฟัง หัวใจเหมราช บทที่หกกันได้แล้วครับความมานั่งเอามือก่ายหน้าผาก หลังจากที่ถ่ายทอดคำสั่ง ให้ราเชน ไปสืบความจริง เรื่องเกี่ยวกับหมอ ที่เคยรักษาทายาทเพียงคนเดียว ของตระกูลอาภาผุดผ่อง ว่าชายคนนั้นเป็นใคร แต่กลับได้รับรายงาน กลับคืนมาว่า คุณหมอคนดังกล่าว เสียชีวิตไปแล้วครับนายท่าน ได้ยินอย่างนั้นแล้ว เหมราชถึงกับ หายใจไม่ทั่วท้อง เข็มขิมรู้ทั้งรู้ ว่าคุณหมอที่ว่านั่น ได้ลาจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังเคร่งครัดเสียงแข็ง ไม่ยอมหยุดกินยา ที่อีกฝ่ายเคยทิ้งเอาไว้ให้ เด็กอะไร หัวดื้อเสียจริง นี่คือข้อมูลของทางโรงพยาบาลที่คุณหมอคนนั้น เคยทำงานอยู่ขอรับ นี่ครับ ราเชนพูดจบก็ยื่นเอกสารที่อยู่ในซองสีน้ำตาลให้ จากนั้นก็โค้งคำนับก่อนจะเดินกลับไปยืนอยู่ตรงที่เดิม ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับนายท่าน หืม วันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวนะครับ อ๋อ โทษที ฉันลืมไป นายไปเถอะลาเชน ขอบคุณขอรับนายท่าน เหมราชถึงกับคำรามในลำคอ เสียงดังออกมา เพราะถือว่าไม่บ่อยนัก ที่พ่อบ้านของเขา จะขอตัวออกไปโดยที่เขาไม่ได้สั่ง ก็แน่ละ เป็นใครก็ต้องลืมอยู่แล้ว เพราะหนึ่งปีจะมีอยู่เพียงครั้งเดียว ที่ราเชนพูดแบบนี้ออกมา คำว่าลูกสาวที่ว่า คือเด็กทารกคนหนึ่ง ที่อีกฝ่ายเก็บได้จากกองขยะ ในครั้งหนึ่งที่เขาได้รับมอบหมาย ให้ไปทำงานใหญ่ น้อยเคยบอกกับเขาว่าจะช่วยเลี้ยงเด็กคนนี้ให้ แต่อีกฝ่ายก็ยืนกรานว่าจะเลี้ยงเด็กด้วยตัวเอง จนตอนนี้ผ่านมาห้าปีแล้ว เด็กคนนั้นโตขึ้นมาเป็นสาวน้อยน่ารัก พูดจาฉอเลาะ หลังจากที่ราเชนออกไปแล้วก็ตัดสินใจ ออกมาถ่ายโอนข้อมูลเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่ว่า แล้วส่งไปให้หมอธีรเดชดู เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับวงการแพทย์ในประเทศนี้ เชื่อว่าอีกฝ่าย ย่อมรู้ดีมากกว่าเขาเป็นแน่ อ่าเสร็จแล้ว หุย น่ากินจังเลย อาหารแช่แข็ง เอาเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟ เป็นอะไรที่ง่ายดายและรวดเร็วสำหรับชีวิตคุณหมอหนุ่มโสด และขี้เกียจมากถึงมากที่สุดอย่างหมอธีรเดช แต่ถึงจะพูดอย่างนั้น วันนี้ทั้งวันเขาคลุกอยู่แต่ในห้องวิจัย ถึงตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้แตะอาหารเข้าปากเลยสักคำ ดวงตาเป็นประกายวาววับ กับรอยยิ้มกว้างที่ฉีกอยู่เต็มสองแก้ม เข้าหากัน ทันใดนั้น ก็มีเสียงของข้อความดังแทรกขึ้นมา เสียงดังสนั่น หืม ข้อความจากนายท่านเหมราชเหรอเนี่ย ไหนบอกว่าเรื่องอื่น ไม่ต้องยุ่งไงเล่า อะไรของเขาเนี่ย จอมเผด็จการจริงๆ ถึงปากจะบ่นออกมาอย่างนั้น แต่ก็รีบเปิดอ่านข้อความออกดู โดยที่ไม่สนใจอาหารที่อยู่ตรงหน้า เพราะเห็นชื่อโรงพยาบาลที่อีกฝ่ายส่งมา เขาก็รีบตรงดิ่งไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วพิมพ์ชื่อนั้นลงไป บนแป้นพิมพ์ทันที เหมราชเข้าใจยืมมือข้าเสียจริง ถึงแม้ว่าตอนนี้ราเชน จะขอตัวกลับไปฉลองงานวันเกิดให้กับลูกสาวแล้ว แต่ก็ใช่ว่าคนอย่างเขาจะสิ้นไร้ไม้ตอก หมอธีรเดชก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธมือสังหารของเขาเช่นกัน เข็มขิมทอดสายตามองออกไปข้างนอกหน้าต่าง ในยามค่ำคืนเช่นนี้ บรรยากาศข้างนอกช่างเงียบสงัด ท้องฟ้ามืดมิดไร้ซึ่งแสงดาวไม่พอ ยังปราศจากซึ่งลมพัดเย็นโชยเอื่อย เข้ามากระทบใบหน้า ร่างเล็กของเด็กพิการอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะ ที่นั่งอยู่บนรถเข็นนิ่ง ไม่ยอมขยับเขยื้อนเคลื่อนกายไปไหน ปล่อยให้ความคิดล่องลอยเรื่อยเปื่อย หาจุดหมายไม่มี หนึ่งชีวิตที่เกิดมา บนความอัปยศอดสู เป็นตราบาปของวงตระกูล เพราะมีเด็กอย่างเขา ตระกูลอาภาผุดผ่อง ถึงได้ล่มสลาย คุณหมอเดชาบอกว่า เขาจำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ เพื่อชดใช้บาปให้แก่ญาติพี่น้อง ทุกคน จะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ คุณขิม คุณขิมคะ ยังไม่ขึ้นเตียงนอนอีกเหรอเจ้าคะ เอ๊ะ แล้วเรื่องยานั่น เขาว่ายังไงเหรอครับ ว่ายังไง คืออะไรเหรอคะ อ๋อ นี่คือยาชุดใหม่ที่น้อยจัดมาให้คุณขิม ยังไม่กินอีกเหรอคะ จะได้รีบเข้านอน ผมบอกแล้วไงครับ ว่าผมต้องกินยาของตัวเองเท่านั้น และจะไม่กินยาชุดใหม่นี่ ไม่เข้าใจเหรอครับ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่นี่เป็นคำสั่งของนายท่านนะเจ้าคะ คุณขิมรีบกินยาแล้วเข้านอนเถอะค่ะ นะคะ เดี๋ยวน้อยเอาให้กินนะคะ ก็บอกว่าไม่กินไงครับ ถ้าผมไม่ได้กินยานั้นน่ะ ผมจะตายนะครับ เอ่อ คือ คุณหมอธีรเดช เป็นคุณหมอที่เก่งมากเลยนะคะคุณขิม มันจะต้องเป็นยาที่ดีแน่ๆเลยค่ะ ไม่ ไม่มียาไหนที่ดีเท่ายานั้นอีกแล้ว ไปเอามันมาให้ผม
เอะอะเสียงดังอะไรกัน
น นายท่าน คือ คุณขิม เธอไม่ยอมกินยาเจ้าค่ะ
ทำไมถึงได้ดื้อด้านอย่างนี้ เอามานี่ กินเข้าไป
โอ๊ย ไม่ ไม่นะคะ ไม่นะคะ
น้อย เอาน้ำมา นี่ กลืนลงไป ก็แค่เนี้ย ไม่เห็นจะตาย
เอายามาให้ผม เอายามาให้ผม เอายานั้นมานะครับ
ถ้าเห็นว่าใกล้จะขาดใจ ก็เอาน้ำสาดไว้ เดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นมาเอง
น้อย น้อย พี่น้อยครับ ขอยาให้ผมนะนะครับ ขอยาผมคืนนะครับ พี่น้อยครับ ผมเจ็บ ผมปวด ผมปวดไปหมดทั้งตัวเลย ใจผมจะขาดแล้ว ผมจะตายอยู่แล้ว ผมจะ ผมจะตายอยู่แล้วครับ หลังจากที่เข็มขิมคร่ำครวญถึงความเจ็บปวดอยู่เป็นวรรคเป็นเวง ลมหายใจเริ่มโรยริน เหงื่อก็ไหลแตกพรากออกมาปะปนกับน้ำตาให้มั่วไปหมด ในตาสีแดงกล่ำ ริมฝีปากซีดเผือด อีกฝ่ายอ้อนวอนจนเสียงแหบแห้ม สองมือไขว่คว้าขอความเห็นใจ อีกทั้งสองขาก็เคลื่อนไหวไม่ได้ เสียงของน้อยร้องไห้โฮสนั่นลั่นไปทั้งห้อง เพราะสงสารอีกฝ่ายจับหัวใจ จนกระทั่ง อีกฝ่ายแน่นิ่งไป ใจขาดแล้ว จริงๆ งั้นเหรอ คุณเข็ม คุณเข็มเจ้าคะ คุณเข็มเจ้าคะ คุณเข็ม คุณเข็มเจ้าคะ นายท่าน นายท่าน นายท่านเจ้าค่ะ ช่วยคุณเข็มด้วยเจ้าค่ะ ช่วยคุณเข็มด้วยเจ้าค่ะ มีอะไรน้อย คุณเข็มไม่หายใจแล้วเจ้าค่ะ คุณเข็มไม่หายใจแล้ว อะไรนะ โอ้ ใจเสาะจริงๆเลย สภาพที่เหมราชเห็นในตอนนี้ แทบสู้สายตาไม่ไหว ร่างบางเล็กร่างกายบิดเบี้ยว บ่งบอกให้รู้ว่าก่อนจะหยุดหายใจนั้น ทรมานมากแค่ไหน เป็นเขาเองที่คิดว่าอีกฝ่าย แค่แกล้งดื้อรั้น อยากจะกินยาตัวเดิม มีข้อมูลใหม่มานำเสนอขอรับนายท่าน เห็นไหมล่ะ ว่าฉันทำงานไวยิ่งกว่าราเชนอีก นายควรขึ้นค่าจ้างให้ฉันแล้วล่ะ
ฮะ เด เดเดี๋ยวนะ นี่ นี่มันอะไรกัน ทำอะไรกัน เด็กอะ เด็กเป็นอะไร เฮ้ย ทำไมถึงไม่หายใจอะ แล้วทำไมถึงเปียกอย่างเงี้ย ใครที่เอาน้ำสาด นายเหรอ หรือเธอ โถ่เว้ยไม่รู้เรื่องไงว่าโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงมันแพ้อากาศเย็น แล้วก็น้ำเย็นๆนะ โอ้โหถอยไปสิเว้ย ตายแล้ว ตายแล้วเหรอวะ บ้าเอ้ยหายใจสิเว้ย ได้โปรดขอร้องนะ เข็มเข็ม
จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับนิยายวายเรื่องหัวใจเหมราชนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ลุ้นไปกับ น้องเข็มขิมของเรานะครับ จะเป็นยังไงต่อไปนั้น โปรดติดตามรับฟังหัวใจเหมราช ในตอนต่อไปในวันถัดไปนะครับ ฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดเข้าไปฟังนิยายวายเรื่องอื่นๆที่อยู่ในช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อดทนรอฟังไม่ไหวก็กดเข้าไป หาอ่านล่วงหน้ากันได้นะครับ พิมพ์ชื่อเรื่อง หัวใจเหมราชได้นะครับ ก็จะ ได้อ่าน น้องเข็มขิมกับคุณเหมราชนะครับ